แม่ต้อมเจ้า อยากกินแกงโฮะแต่ว่าบ่มีแกงฮังเล จะเยียะอย่างใดดี ดูคลิปนี้ได้เลยเจ้า เฮามาดูส่วนผสมของแกงโฮะก่อนนะเจ้า ก็จะมีผักปืนบ้านเก็บตามฮั้วตามฮาวนะเจ้า แล้วก็หมูสามจั๊น หน่อไม้ดอง วุ้นเส้น วันนี้แม่ต้อมใช้วุ้นเส้นสด จะไคร้กับใบมะขูด หอมขาวหรือว่ากระเทียมสำหรับเจียว ไผมมักเผ็ดก็เตรียมลูกโดดไว้ตวยนะเจ้า ใจ๊ตึงพริกแกงเผ็ดแล้วก็พริกแกงฮังเล ผงฮินเล อันนี้ขาดบ่ได้ เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมะขามเปียกเข้มข้นเจ้า ขั้นตอนแรกก็เจียวกระเทียมเตรียมไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ผัดพริกแกงตึงสองให้หอม เอาจะไคร้กับใบมะขูดฉีกลงไปคั่วตัวพริกแกงเลยนะเจ้า พอพริกแกงหอมดีแล้วก็เอาหมูสามชั้นลงไปคั่ว คั่วให้ผิวตึงๆนะเจ้า แล้วเราก็จะใส่ผงฮินเลลงไป พอใส่ผงฮินเลไปแล้วกลิ่นแกงฮังเลก็มาเลยเจ้า เติมน้ำลงไปหม้อคลุกคลิกแล้วก็ปรุงรสชาติ ใส่ผงปรุงรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมะขามเปียกเจ้า แม่ต้อมใช้น้ำมะขามเปียกเข้มข้นแบบสำเร็จอย่างนี้นะเจ้า สะดวกดีบ่ต้องมาคั้นคนเดียว จิ้มแล้วก็ปรุงรสให้ถูกปากนะเจ้า รสชาติมันก็จะออกส้มๆหวานๆเผ็ดๆเค็มๆมาทุกรสชาติเลย ปรุงรสชาติให้ถูกปากแล้วก็ใส่หน่อส้มลงไป เติมน้ำเหี่ยหน่อย รอให้หน่อสุก แล้วก็ใส่ผักลงไปเจ้า ผักที่แม่ต้อมซื้อมาเนี่ยเป็นชุดผักสำหรับแกงแคซาวบาทนะเจ้าได้นักขนาด ฟื้นไปฟื้นมากำเดียวผักก็สุกแล้วนะเจ้า พอผักสุกแล้วก็ใส่วุ้นเส้นแล้วก็พริกลูกโดดลงไปได้เลยก้นตอแหมสักกำหนึ่งให้วุ้นเส้นมันสุกนะเจ้า ตะอี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่จาน แล้วก็โรยกระเทียมเจียว ไผมักข้าวหุงก็กินกับข้าวหุง สำหรับแม่ต้อมแล้วของกินเมืองเมืองอย่างอี้ต้องข้าวนึ่งตะอันเจ้า ไผอยากกินแกงโฮะแต่เซาะแกงฮังเลบ่ได้ เอาสูตรนี้ไปทำกินดูนะเจ้า มีหลายคนถามว่าแม่ต้อมหายไปไหนบ่ค่อยลงคลิปบ่ได้หายไปไหนเจ้าไปเฝ้าลูกซ้อมฟุตบอล ถ่ายคลิปไว้นักขนาดแต่ว่าตัดบ่ตันนะเจ้าขอบคุณนักๆที่ถามไทยกันเข้ามานะเจ้า แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปของแม่ต้อม และปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า